โอ้ขโมยยางจากซูเปอร์เกรดอีกแล้วครับ ตอนตัวแม่ก็ขโมยยางจากซูเปอร์เกรด ตัวลูกก็ขโมยยางจากซูเปอร์เกรด นะครับสวัสดีครับ วันนี้เรามาเตรียมตัวลูกนะครับผม เตรียมยางตัวลูกนะครับ เพราะ ขนส่งเขาโทรมาบอกแล้วว่า ทะเบียน ทะเบียน อีกไม่กี่วันนะเขาว่างั้น ว่าอีกไม่กี่วันก็ เขาก็จะจะส่งทะเบียนมาให้เราก็เตรียมตัวลูกไว้ครับ เตรียมเปลี่ยนยงเปลี่ยนยาง เช็คสภาพยาง แต่ยางขนาดนี้ก็พอวิ่งได้อยู่มั้ง พอได้อยู่ให้ช่างเช็คลูกปืนครับ อัดลูกปืนเข้า เขย่าลูกปืน เช็คลูกปืน เช็คให้มันแน่นๆ
เปลี่ยนไปไงยังมันรังไง โอ้โห
อะไรอะไรนั่นรากอะไรนั่นน่ะ รากอะไรนั่นน่ะ ฮะ ขา เอาเอาเอาขาไปขายบ่
ครับผม
<laughs> แล้วรถขนอ้อยทำไมได้มาขนขา
โรงงานติดต้องหารับจ็อบก่อน
เขาเปิดวันที่เท่าไหร่ วันที่หนึ่ง <laughs> อ่ะไป <laughs> โอ้ได้ขาเต็มรถเลย เตรียมเช็คยาง ตรวจสภาพยาง ก็ยาง เอานี้แหละครับ วีระเบอร์ เอายางของสามใบปัดครับวีระเบอร์ เอามาใส่กับลูกพ่วง วิ่งไปวิ่งให้ <coughs> อ๋อให้ช่างเตี้ยอ๋อ ช่างเตี้ยเขา ดามให้เขาใส่น็อตใหม่ให้บอก เตรียมเตรียมครับ ทะเบียนมาปุ๊บก็ลากปุ๊บเลย
ลองดูอย่างนี้
หน่อยเอง น้องแวะตัน
นี่นั่นละตึก
อนุสัมผัส
แต่ตรงนู้นแตก
โอ้ย
ฮะ
ไม่โอ้ย
ว่าจะออกไม่ได้ออกแล้ว ว่าจะเอาน็อตออกแต่ว่าไม่ต้องออกหรอก
<laughs> สายเล็กๆนี่ลมมามาแรงกว่าสายใหญ่
เออต้องเปลี่ยน จับเลย เดี๋ยวจะเอานี่แหละตอนนี้จะเอาตรงนี้ออก
อะ อย่างบ้าน อีกดไล่ก็เอง
ลายใหม่บอก
ลายอีกนะ
โอ้ลาย
ไล่อีโกน่าหนู
ลายนี้รับรองวิ่งตึ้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 ง
เออในบ้านนี่บอกอย่าใจ
ทำใจรถเบาทำใจรถเบาเดี๋ยว
เออทำใจรถเบาแต่รถหนักอยู่
เดี๋ยวเข้ารถเบาเดี๋ยวไปเจอเส้นไหนโรงน้ำตาลออกมาตอนนี้เดี๋ยวมันก็เดี๋ยวกินกลับมาคืนแล้ว
ใช่ไหมเสมอคืนใช่ไหม
ใช่ อืม สภาพถนนอ่ะ เราก็เอาสภาพยางไปสู้กับสภาพถนนแล้วครับนี่
มันเข้ากันไง เขาเรียกว่าเคมีเข้า
ใช่ทีนี้มันเข้ากัน
<laughs>
ถ้าเห็นเยอะๆก็ต้องเอาอย่างนี้แหละ
ใช่
บรุษบรุษไอ้โลกแม่อ่ะปี ซอยปีความพูดตรงซอยสิปุ่น เดี๋ยวรถลูกรังเนาะ
อืม
ก็ลูกรังវាមិនមានลูกรังនេះមកយ៉ាងអេវាយ៉ាងយូរត្រឡមកកាប់ តែរត់នេះចេញទៅរយ តែหลับมูวิ่งเนี่ยนอตไอ้มัดตรากลาเกินตามเวียเอ็มตัวสรอเนาะเวียมันรอยเองนั่นแต่กู
เตะ มันกินได้ยังไงเนี่ย
มันมีหลายประเด็นในการกินยางเนี่ย ลูกปืนหลวม
ไอ้ลูกปืนหลวมมาหลวมแน่ๆแต่ว่ามันใช่หลวมคันนี้ไหม
นั่นเลยอ่ะ
ถ้าลูกปืนหลวมอ่ะมันจะไม่กินแบบนี้
เออ
มันจะเกลี้ยงไปเลยเกลี้ยงข้างๆไปเลย
หรือไม่ก็ถนนน่ะ อยู่ไม่ก็อยู่ที่ถนนน่ะ
เออ หรือไม่งั้นก็กระทะเบี้ยว
ไม่นะ กระทะยิ่งเนี่ยไม่มีความเป็นไปได้
เออมันหลายประเด็นเนาะ ไอ้กินยางเป็นคลื่นอย่างเงี้ยนะ
ลายพวกรู้เลย
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ลายนี้
มันลายแบบไหนอ่ะ
มันลายอย่างนี้เลยเนี่ยลายนี่นี่ลายมันเนี่ยเนี่ยของเต็มมันอยู่นี่ตัวในเนี่ย
<laughs> เออ
ลายบ้างมันเป็นลายบ้าง
อืม
นี่ไงตัวอย่างเนี่ยที่มันเหลือเนี่ย
<laughs>
ที่มันยังมีชีวิตอยู่ตรงนี้ เออเองจะไปดูศพดิ
โอ้ยโดนเลยอ่ะ มันเงินยางตูอะไร
ยาง ไอ้น่าจะใส่ ตัว
ยางแต่ละเส้นโอ้โหสุดจัดครับ
อ่ะนอกจาก
พอเวลาเลี้ยวอ่ะดัน แล้วก็
เอ๊ะ
ดันดันถอยดันดึงอ่ะเนี่ย
เอ๊ะ ถ้าอยากรู้ไปติดกล้องเลยตามติดชีวิตล้อรถอ่ะ
<laughs>
โอ้แต่ผมเป็นฝรั่งผมตามติดชีวิตอ่ะ
อยากรู้อ่ะ ตามติดชีวิตล้อรถอ่ะเรียบร้อยรู้เลยว่า
ไม่คุ้มหรอกยาระเบิดนะไม่คุ้ม
ฮะ
ไม่คุ้มกับตัวหรอก
เอากล้องเสียมันมีมีมันมีการเลย
เดี๋ยวขึ้นไม่แรงแล้วช่างก็จะดันลูกปืนดูว่ามันหลวมหรือเปล่า ถ้าไม่หลวม
ข้างหน้ารั้วไหม
ถ้าถ้าไม่หลวมแปลว่า
หลวมฝั่งนู้น
เออ
ฝั่งนู้น หลวม
โอ้หลวมครับ โอ้หลวมอย่างแรงเลย
รัวไหม
หลวม
หลวมตั้งคลุก
เนี่ยหลวมอย่างแรงเลยอ่ะ
เสียงมันชัดเจนอยู่แล้ว
เออ <laughs> ลูกปืนหลวมอย่างแรง
ตั้งคลุกเลย
เออ
โยกคลุก
เช็คสภาพรอครับ
เดี๋ยวรอดูฝั่งนู้น
เนี่ยลืมให้ซื้อตัวนี้มาเนี่ย ลืมให้ซื้อไอ้ไอ้บูทหัวจรวดมาด้วย บูทหัวจรวด มันไอ้นั่นหมดแล้ว มี
นี่เปลี่ยนบ่อย
ก็เปลี่ยนบ่อยดิ บูทหัวจรวดอันเท่าไหร่นะ เฮ้ยช่าง อันละเท่าไหร่นะ
ซื้อมาลูกค้าซื้อมาให้
ไม่แพงหรอกบูทหัวจรวดเนาะร้อยสองร้อยนี่แหละ อาจจะเจอกันคลิปต่อไปครับหลับคลิปนี้ bye bye ครับ